สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านมีอ้อยเองนะคะ วันนี้ท่านผู้ชมมีกับข้าวกันหรือยัง มีอ้อยจะมานำเสนอน้ำพริกปลาร้ามะม่วงสับทานคู่กับผักสดหรือผักต้ม ทานร่วมกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง พริกชี้ฟ้าสีแดงและสีเขียวนะคะ 4 เม็ดพริกแดงจินดา 6 เม็ดปลาย่างหรือปลาทอดนะคะ 1 ตัวน้ำหนักประมาณ 280 กรัม น้ำต้มสุก 180 กรัม หัวหอมแดงหั่นไม่ต้องบางนะคะ 60 กรัม กระเทียมหั่น 30 กรัม มะม่วงเปรี้ยวสับ 80 กรัม ใช้มะม่วงเปรี้ยวพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ น้ำปลาร้าต้มสุก 5 ช้อนโต๊ะ ผักชีฝรั่ง 3 ใบหั่น น้ำมะนาวและแต่ชอบ น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนชา ต้นหอม 1 ต้นหั่นนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งค่ะ มีอ้อยตั้งกระทะโดยใช้ไฟกลางนะคะ ตัดพริกชี้ฟ้า 4 เม็ดให้สั้นนะคะ เพื่อง่ายต่อการสุก เติมพริกแดงจินดา 6 เม็ด กระเทียมนะคะหั่น 30 กรัม หัวหอมแดงหั่น 60 กรัม มีอ้อยใช้กระเทียมจีนนะคะ มีอ้อยไม่มีกระเทียมไทย ท่านผู้ชมสามารถใช้กระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้ค่ะ และที่มีอ้อยหั่นกระเทียมและหัวหอมแดงนะคะ เพื่อง่ายต่อการสุกนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการคั่วนาน มีอ้อยจะคั่วพริก หัวหอมและกระเทียมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีกลิ่นหอมและสุกให้ได้ตามภาพในวิดีโอแบบนี้นะคะ หรือถ้าหากท่านผู้ชมต้องการให้สุกให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เมื่อสุกได้ตามที่มีอ้อยต้องการแล้ว มีอ้อยปิดไฟตักขึ้นใส่จาน ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะนำไปโขลกนะคะ มีอ้อยจะไม่โขลกจนละเอียดมากนะคะ โขลกแค่พอให้เห็นเนื้อของพริก ให้ได้มีความหยาบเล็กน้อย เพื่อให้ได้รสสัมผัสเวลาทานประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะใส่เนื้อปลาค่ะ วันนี้มีอ้อยใช้ปลาทับทิมทอดนะคะ มีอ้อยไม่สะดวกย่างนะคะ ท่านผู้ชมสามารถใช้ปลาอะไรก็ได้ค่ะ ที่ท่านผู้ชมชอบ ท่านผู้ชมสามารถนำไปย่าง เอาไปทอด หรือเอาไปต้มก็ได้นะคะ และแกะเอาแต่เนื้อ ปลาที่มีอ้อยใช้มีน้ำหนักประมาณ 280 กรัมนะคะ แกะเนื้อออกมาก็ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีอ้อยก็ไม่ได้ชั่งนะคะ แล้วก็หลังจากที่แกะแล้วมีอ้อยก็ทำการโขลกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อโขลกส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว MeeOy จะเติมน้ำปลาร้าต้มสุกลงไป 5 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้านะคะ ให้ท่านผู้ชมทยอยใส่นะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าแต่ละครัวแต่ละบ้านนะคะ จะมีความเค็มไม่เท่ากันนะคะ หลังจากนั้น MeeOy จะใช้ทัพพีคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว MeeOy จะเติมน้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนชาลงไป MeeOy เติมน้ำตาลทรายแดงแทนผงปรุงรสนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบเติมน้ำตาล อยากจะเติมผงปรุงรสก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว MeeOy จะเติมมะม่วงเปรี้ยวสับลงไป 80 กรัม และโขลกส่วนผสมให้เข้ากัน โดยการโขลกเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อมะม่วงเขาเละจนเกินไป เมื่อโขลกส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว MeeOy จะทำการชิมรสนะคะ ถ้าได้รสชาติเปรี้ยวที่ท่านผู้ชมต้องการแล้วนะคะ ท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมะนาวก็ได้ค่ะ แต่ MeeOy จะเติมน้ำมะนาวนะคะ เพราะว่ายังเปรี้ยวไม่พอสำหรับ MeeOy นะคะ MeeOy จะเติมน้ำมะนาวแค่ 1 ซีกนะคะ หลังจากที่เติมน้ำมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOy จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว MeeOy เติมน้ำต้มสุก 180 กรัมลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว MeeOy เติมผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อย 3 ใบหั่นลงไป สุดท้ายตามด้วยต้นหอมหั่น 1 ต้นลงไป และคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ MeeOy ตักใส่ถ้วยหรือตักใส่ชามเล็กนะคะ พร้อมเสิร์ฟสามารถทานได้เลยค่ะ MeeOy ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ MeeOy ตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใด MeeOy ต้องขออภัย ตอนนี้ MeeOy ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ